วันนี้มางาน STEM Expo ที่โรงเรียนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ
อันนี้งานของอาชิฮาเลนาแล้วก็เกเบรียลนะ ไม่ใช่เกเบรียลสิ
อ๋อที่ได้รางวัลเหรอคะ
แม็กซ์นะคะได้รางวัลที่สามค่ะ จากร้อยกว่าโรงเรียน
มันคืออะไรเอ่ย
มันคืออันเนี้ยของเขาอ่ะ มันคือแบบกาน้ำร้อนอ่ะแบบแบบเทอย่างเงี้ย แบบ
อ๋อ
คนที่เขาแบบเทไม่ไหวแล้วอ่ะยังไปรู้มาจากเพื่อนอีกทีอันเนี้ย
อ๋อ
อันนี้คือ carry boost คือแบบอย่างเงี้ย แบบใส่อย่างเงี้ย แล้วก็แบบช่วยถืออ่ะ เพราะว่ามันก็จะแบบใช้มือถือด้วย แล้วก็ใช้ตรงนี้ถือด้วย แล้วก็ห้อยห้อยของไว้ตรงนี้ไปรู้มา
อันนี้ทำอันนี้เราเราทดลองได้เลยเหรอคะ
อือฮึมันลองได้
โอ้ยอุ้ยอันนี้สวยอ่ะ
มันเป็นแบบโซลาร์เซลล์
อ๋อ เป็นเหมือนโซลาร์เซลล์ อันนี้ล่ะคะ
อันนี้ของรุ่นพี่หมดเลย
อันนี้ของรุ่นพี่หมดเลย
ตอนแต่งยังก็ไม่รู้
โอ้ยอันนี้นี่นี่นี่มีข้างบนด้วย อันนี้เกี่ยวกับจะต้อง เกี่ยวกับกับเครื่องบินการบินแน่เลย
การบิน
งาน STEM Expo นะคะ อันนี้คือเป็นผลงานของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ
STEAM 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 ไม่ใช่ STEM
อ๋อเหรอคะ
ไม่อันนี้คือ STEM Expo ข้างล่างคือ art
อ๋อ
ต้องทำแบบง่ายๆให้เลยนะ
เอ้ย
อันนี้มันเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ
เราบังคับหุ่นยนต์ด้วยการนี่เลยค่ะ ต่อเป็นแผ่นนี้นะคะ
อันนี้ทำให้มันให้มันหยุดให้มันถ้ามันผ่านอันนี้มันจะทำมันจะทำนี่ทำหมดนี่เลย
อ๋อ เอ้ยของหนูยิ้มเป็นรูปร่างอ่ะ ให้เดินผ่านแบบเป็นตามรูปร่างเหรอคะ
อิฟนี่ไงถ้า
ค่ะ
ถ้าอันนี้เจอเห็นอันนี้ให้ทำ
ค่ะ ค่ะ
นี่
ให้ทำอันนี้คืออะไรไปหาหนู
ไม่ไม่ให้เราทำเสียงค่ะทำเสียง
อ๋อ อันนี้คือทำเสียงนะอุ้ยอันนี้ล่ะ เสียงรถ หนู เสียงรถนี่เสียงน้ำเสียงเพนกวิน
ชอบเสียงหนู
เสียงรถ หนู แล้วก็นี่เสียงอะไรอ่ะ
ไม่ไม่รู้
เดี๋ยวรอดูนะ
ก็ไม่เคยลองเหมือนกัน
อ่ะหนูยิ้ม เอาเลยครับ
จะให้มัน
แค่นี้ก่อน
ไปด้วยมายิ้มเดี๋ยวเธอเอา
แค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อน
เดี๋ยวเธอปิดแล้วเดี๋ยวเพื่อนจะเอาของเพื่อนไปรีดนะ
โอเค
เอาไปด้วยไปด้วยไปด้วยไม่ได้ไม่ได้มันทำได้มันทำได้ไม่เส้นมันไม่
โอเค พอก่อน แค่นี้ก่อน
รีดยาว
อ่ะ พอเราต่อได้แบบนี้แล้วทำยังไงต่อคะ
ง่ายมาก มันไม่ได้ยากเลย แต่แค่เราต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะงงบ่อย
โอเค โอเค เสร็จแล้วก็เอาเจ้าหุ่นยนต์
แล้วเราก็จะกดปุ่มหนึ่งตรงนี้
นี่ กดปุ่ม
อันนี้คือเสียงเหรอคะ
นี่
ใช่ค่ะนี่คือถ้าเจออันนี้จะทำ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อ
นี่
น้องจะจดจำตัวรูปภาพข้างล่างใช่ไหมโค้ดอ่ะ เอ้ย เรามาลุ้นกันนะว่าจะเป็นไปตามที่หนูยิ้มวางหรือ
เดี๋ยวมันก็เจอนี่เหรอ
อะไรตรงนี้ตรงนี้
เปล่า เอาแล้วนะดูนะ
เดี๋ยวรีดอันนี้ด้วยรีดนี้ด้วยรีดไปแล้ว
ยิ้มน้องจะไปตรงไหนก่อน
ยังยังยังเพิ่งเปลี่ยนอันใหม่เพิ่งเปลี่ยนอันใหม่
อ่ะตรงนี้ได้เหรอคะ
นี่คือเพลงใช่ไหม
อันอันนี้ไม่เอาแล้วเหรอแม่ปุ๋ยอยากเห็นอันนี้
ไม่ใช่
อ๋อ เอาแล้วนะ
นั่นสีนั่นสีส้มนะ
แล้วจากต้นไม้ต้นนี้
ไม่ใช่ เริ่มจากตรงนี้แต่
อ๋อ นี่คือต้นไม้เฉยๆอ่ะ
เดี๋ยวมันยังไม่ผิดอ่ะ
เริ่มไปแล้ว น้องจะไปทางไหนก่อน
มันจะตรงมาโค้ดที่มันตรงมาถึงตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ค่ะมาจบที่ตรงนี้
อ๋อ
นี่ไงมันจะทำตามนี้ ได้ยินไหม
สวัสดีค่ะ มาดูเร็ว มาดูเร็ว พี่ <laughs> พยายามกำลังพา robot ไปตามทางเลยมาดูได้ค่ะอ้าวทำไมน้องอยู่ตรงนั้นน่ะ น้องไม่ไปอ่ะ
ทำเสียงนี่อยู่ไง
อ๋ออ๋ออุ้ยอุ้ยขอขอฟังเสียงหน่อย
ชอบเสียงหนู
<laughs> เสียงหนูน่ารัก เอ้ย น้องทำเสียงแล้วนะ น้องทำเสียงจบละ เราจะไปต่อละ
นี่ไงลงไปเขียนอยู่นี่ไง